กลับหลังหัน
ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
กองทัพภาคที่ 2 เผยแพร่คลิปท่านพลโทบุญสิน พาดกลางแม่ทัพภาคที่ 2 นำทหารกล้าเชิญธงชาติและร่วมร้องเพลงชาติไทยณยอดภูมะเขือสร้างความภาคภูมิใจให้กับคนในชาติและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 เนื่องในวันพระราชทานธงชาติไทยโดยสดุดีวีรชนทหารกล้าที่เสียสละเลือดเนื้อและชีวิตในการปกป้องอธิปไตยของชาติทหารไทยยืนยันจะยืนหยัดปกป้องแผ่นดินนี้ด้วยชีวิตไม่ให้สูญเสียแม้เพียงตารางนิ้วเดียวครับ
ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
แสดงการเคารพธงชาติ ตรงหน้าเปลี่ยน ยก